ภาครัฐเปิดโอกาสเปิดเวทีให้กับเด็กเก่งนะคะ โดยทางด้านของสพฐ.ก็ได้จัดแข่งขันวิทยาศาสตร์เพชรยอดมงกุฎหวังที่จะผลักดันให้นักเรียนที่สอบผ่านเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในเวทีโลกค่ะ ที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีมีการจัดแข่งขันวิทยาศาสตร์เพชรมงเพชรยอดมงกุฎครั้งที่สี่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบซึ่งการแข่งขันดังกล่าวเป็นโครงการที่มูลนิธิร่มฉัตรร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.จัดขึ้น โดยในวันนี้เป็นการแข่งขันระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ห้าสิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศจำนวนกว่า สามพัน คนร่วมสอบแข่งขันผู้ชนะเลิศจะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทุนการศึกษาพระพรหมมังคลาจารย์พร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตร นายสุทธิพงษ์โมลาวันผู้อำนวยการโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีกล่าวว่าการสอบแข่งขันวิทยาศาสตร์เพชรยอดมงกุฎนอกจากเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถเชิงลึกในด้านวิทยาศาสตร์แล้วยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกมีโอกาสไปแข่งขันในเวทีระดับโลกอีกทั้งยังสามารถไปศึกษาต่อยังต่างประเทศเพื่อนำประสบการณ์ความรู้กลับมาพัฒนาประเทศเพราะในขณะนี้ยังขาดแคลนบุคลากรทางด้านนี้อีกเป็นจำนวนมาก